อเล็กป้าดหนูมายืนตรงนี้ดู ไปยืนตรงนี้ดู สูงกี่เท่าของหนูแล้วนี่ป้าดโถ
เที่ยว
ว้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะมื้อนี้นะคะ เบิงแม่จ๋าพาเบิงข้าวโพด ยังบ่ทันได้มีดอกคือเก่านะคะมื้อนี้ได้เวลาเนาะแม่จ๋าจะมาเก็บเนี่ยไม้ดอกของเรานะคะ แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์เนาะเพราะว่ามีหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าร่วงหล่นลงไปก็มีเนาะเพราะว่าแม่จ๋าก็บ่ได้มาเก็บจักเทื่อแล้วก็ฝนก็ตกบ่หยุดจักเทื่อนะคะ อเล็ก อันนี้ของเราแห้งยังเนี่ย พอเก็บเมล็ดได้ยังลูกฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
หนูจะทำอะไรคะ
อยู่ตรงโน้น
ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
เก็บผัก
เก็บผัก เก็บผักอย่างเลยเวลาถือตะกร้าเข้าสวนนะคะ วันนี้ป๊าป๊าจะทำสลัดผักกินอีกแล้วค่ะ มาเดี๋ยวถือให้ โอเค อือฮึซุปปะโอเค อันไหนอีก อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่ให้ สองลูกก็พอ โอเค เฮีย celery เออ เก็บเลย อือฮึขึ้นช่าย นั่นแหละ ดูป๊าป๊าตัดผักก็ไม่ตัดเอาทั้งก้านเลย เนี่ยมาม่าจะพาถอนแครอทแล้ววันเนี้ยไปเก็บไอ้นู่นข้างบ้านป๊าป๊าอยากได้มะเขือเทศ ถือตะกร้าวนหลายรอบแล้ว <laughs> มาม่ายังไม่อยากให้เก็บเอามานี่เดี๋ยวมาม่าเก็บให้มา นิดนึง โอเค ดูก่อน เดี๋ยวเลือกให้ก่อน เอาลูกที่สุกๆก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ เอาสามลูกพอไหมฮะหนึ่งสอง พอละมั้งสองลูกก็พอมั้ง
Some black.
นะยังไม่แก่ สีดำยังไม่แก่
Some black.
บอสีดำนี่มาม่าหวงป้าป้านี่เที่ยวมาเก็บหลายเทื่อเลยเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากได้เพิ่นว่ามันแสบแต่ว่ามันยังไม่แก่นะป้าป้ารอก่อนนี่มะเขือเทศสีม่วงของเรานะคะแม่จ๋าแพงคือหยังนี่เพิ่นก็เที่ยวมาลอยเด็ดเด้ป้าป้านี่ แตงกวาแตงกวาเก็บไปวันนู้นเหลือสี่ห้าลูกยังไม่มีใครกินเลยนะคะ นี่ป๊าป๊าชอบผักกาดน้ำเดี๋ยวแม่จ๋าเก็บให้มาม่าเด็ดให้เองเดี๋ยวเขาจะได้แตกนี่ผักกาดน้ำต้นเก่าลื้อทิ้งนะคะ เม็ดใหม่เขาเกิดเขาร่วง เขาก็เกิดขึ้นมาเองนะคะนี่ ดีงาม เอาไม่ต้องเยอะมั่งอย่างละนิดละหน่อยพอแล้วมั้งปะ พอละ นี่เกิดเต็มอยู่จังหน่อยสิกินท่านบอเอาไป ไปเก็บบวบข้างบ้านปะ บาซิลิกุมน่านะ ปะป๊านี่เขาก็เด็ดเอายอดตรงนี้สิ เอาแล้วก็อันนี้ด้วยเอา พอแล้ว เบิ่งคนตัดผักเอา เอาไป หอมเอาไหม หอม
Have already.
โอเค ไปเก็บตรงนู้นข้างบ้าน ป้าพาคุณผู้ชมไปเก็บอะไรนะซุกินี่ เร็ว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  ซุกินี่ลูกใหญ่แล้วเผลอไม่ได้เลย ระวังจะโดนขาหนูนั่นน่ะ งามแท้ไม้ดอกนี่ สะออนคัก เดี๋ยวเราจะทำหมูกระทะจิ้มจุ่มกันในป่าดอกไม้ เอาบงปะปาไปตัดผักก็ไปตัดเอาตรงนั้นอีกแล้ว ก็ไปตัดเอาแต่ต้นเดิมๆ อะไรหนู เอาที่สบายใจอ่ะ เอาตัดเลย เอา
นี่แหละ
ไป ปะป๊าระวังยอด เจ้า เจ้าก็ไปเหยียบยอดมือก่อยเนา
Schau, das ist ein Marienkäfer.
ะ
Schau, Bing. Du,
คนแห่งห่วง
schau.
Ja, weiß, stopp.
แมงเต่าทอง ไม่เป็นไรหรอกลูกแมงเต่าทองเนี่ย
Yeah, no way, did not do anything.
อย่ามาเหยียบอันนี้ของหมอมานะนี่ ออกมาทางนี้ปะ เออเอาเก็บตรงนั้นแหละเออได้ได้ได้เอาเก็บไป เอาปะปะ สุกินี่ทางนู้น
Weil das selber wir brauchen ein Messer.
อเล็กไปช่วยป้าป๋า
Ein Messer
ป้าป๋ามี
Oh, schau hier, Mini Gurken.
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะนิก
Tingua, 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 tingua.
อยู่ในตู้เย็นเต็มอยู่กิน ไม่หมด
Warum groß nicht am
เดี๋ยวมันจะเน่าก่อน
Datchen? Das
อันนี้ ป๊าด ป๊าก่อนรอก่อนแป๊บนึง
Boah.
โอ
Mama, Hand ist so rutschig, schau.
้ ว่าสิกินอ่อนๆกับบ่อ่อนจักเทีย เอา
Die ist so rutschig, Papa.
แกอีกแล้ว
Für meine Hand.
ฮะ
Salat and Zucchini.
สลัดแอนซุกินี่ โอ้ยทำไมวันนี้ดอกไม้ถ่ายออกมาสวยมากเลยนะ ใหญ่มากเลยป๊าป๊ามาดูลูกนี้อีกป๊าป๊าข้ามมาเก็บลูกนี้ด้วย สองลูกมาเก็บอีก นี่ตรงนี้ เอาไว้ไม่ได้พรุ่งนี้จะแก่อีก เขาแก่ไวเกินนี่มาเก็บตรงนี้ด้วย คิม เร็วๆเร็วๆป๊าป๊าเก็บแล้วเร็วๆป๊าป๊าระวัง
Papa, du ist not.
ว้าว สุดยอด <laughs> จะไปทำอะไรกินอีก น้องอเล็กชอบแกงใส่ปลาแล้วก็ใส่ใบแมงลักหอมๆแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ Danke, Papa. ตรงนี้ด้วยนี่ ทางนี้ด้วยนี่ อือฮึ ข้างใน ป๊าต้นข้าวโพดสูงกว่าป๊าป๋าอีก ป๊า 2 เมตร 2 เมตร 10แล้วนะนี่ เนาะ
2 Meter 20.
2 เมตร 20 ป๊าป๊าบอกข้าวโพด สูงมาก ไปเอาอะไรมาเล่นอีกนะ
What this one? What this one?
ฮะ อันไหน อันนี้
Unkraut.
กินได้
Unkraut, no?
นะ มินเซ อุปกรณ์พร้อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดแก้วเนาะ ที่ผลไม้ดองหรือว่าขวดแยมขวดหยังต่างๆ ขวดกาแฟอีหยังต่างๆเนาะ ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราจะเก็บในวันนี้นะคะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ของเราแห้งแล้วก็ร่วงหล่นลงไปเยอะแล้วนะคะ นี่ แม่จ๋าจะเก็บนะคะ ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ สำหรับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่แม่จ๋าเป็นกะคิดว่าอีก 95% นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะหายดีแล้วมื้อสองมื้อนี้นะคะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาออกกำลังกายเฮ็ดงานนิดหน่อยในสวนนะคะ ให้ร่างกายได้ฟื้นฟูแหน่อยู่กับธรรมชาติเนาะ ก็ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็เอามาฝากไว้แค่นี้เนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ